สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องน้องต้าพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องต้ากำลังจะไปหาน้องเอกนะคะพอดีว่าเรานัดกันไว้ว่าเราจะไปหาปลาสวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
ค่ะ
ชื่อน้องลีลูใช่ไหมคะ โอเค อ่าอันนี้นะคะ บ้านน้องเอกค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูคุณยายแล้วก็คุณแม่น้องเอกก่อนนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่
น้องอีมัน
มือกันมาเหรอ โอ้โห
ฮะ
ชินะตัวดูแลซับว้าวปวดเลยเนาะ เออมันจะขึ้นเลยหรือเนอะ
คือเลย
อ๋อ
คือเป็นบ้านถ้าคือใช่ไหม
มีการม้วนได้แล้วก็ทอผ้ากันด้วยนะคะ
เตี้ยไปสักวันดู
<laughs> อันนี้สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อพี่มอสครับ
อ่าค่ะพี่มอสนะคะ
ครับ
พี่มอสนี่เป็น เป็นไกด์เนาะใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับ
พูดฝรั่งเก่งมากเลยนะคะ อยากจะฟังสักประโยคสองประโยคอะพี่
เกณฑ์ เกณฑ์นิดหน่อยครับ ฮัลโหล
<laughs> ตัวพี่กี่เทีย
เออตัวอูนะ
ลองทักทายดูพี่
<laughs>
<laughs> พี่เขาเก่งมากเลยค่ะเขาเรียกว่าเล่นอะไรนะพี่วานเตนเกดอตนาเนี่ยปกติแหละ
อ่ารันดับ
อ๋อใช่ค่ะรำดับนะคะ แล้วก็
รันดับ
เป่าขลุ่ยเนาะแล้วก็อะไรนะพี่
ใช่ เป่าฮาร์โมนิกา
อ่า จริง ๆ พี่เขาก็แอบเอามาในกระเป๋าเลยนะคะ คือพี่แต่หมูก็น่าจะแร่เนี่ยอูโดยใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
วันลาดีกว่าแล้ว
อันนี้มันจีแฮมโมนิกานี่มันเป็นยังไงพี่ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มันเป็นแบบนี้อ่ะ
อ๋อ อยากฟังอ่ะพี่ต้องได้ฟังแล้วมั้ง
เดี๋ยวโอกาสหน้าครับ
<laughs> เอาไว้
ไม่ค่อยพร้อมครับ
เอาเอาไว้รอบหน้าก็ได้นะคะ
อ๋อนี่ก็ก็สองเลย
สอบง่ายๆ
อ๋อบัก
ฮาร์โมนิกาเนี่ย
ปะยอมก็เลยสอกอีน่ะ
อืมสอบ
อ๋อ
มาแล้วก็เลือกเมาโอเคเลย
มาโอเค
อืมเมาโอเค
อ๋อพี่อาเซียแหละแต่มันนะหูใช่เนี่ยอุราชิเกะหรอ
เงินกูเออ
โอ้เสียงเพราะมากเลยนะคะ
เสียงเพราะอยู่แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป่าเพลงครับ
อ๋อ <laughs> ไม่เป็นไรพี่ พี่มีขลุ่ยด้วยใช่ไหมพี่
มีอยู่
อ๋อ พี่เขานี่เก่งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะน้องเอกของเรา โอ๊ยหลบไปแล้วนะคะ เขินค่ะ นี่ค่ะ คุณป้าคนสวยของเรานะคะ
เลยค่ะ
เหมือนนี้ไงที่
เออนี่นะ
<laughs> อันนี้แม่ของน้องเอกนะคะ
คุณน้องอะไร
อันแล้วก็อุ้มน้องสาวน้องเอกอยู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาปลากันแล้วนะคะ นี่นะคะ เรากำลังเดินลงไปค่ะ น้องเอกก็นำหน้าเราไปแล้วนะคะ น้องเอกอุปกรณ์พร้อมไหมใช่ไหม
โอ้
น้องเอก ฝรั่งเยอะมากเลยนะคะ ทั้งบ้านน้องต้าเรียกว่ามะแกวะสโมค่ะ
ก็มักไปเสียง
ใช่ค่ะมะแกวะสโมนะคะ มีสาวน้อยมากับเราด้วยคนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ น้องลีลูค่ะนำเราไปแล้วค่ะ ให้ยอค่อยๆเดินนะคะ
บ้านเล็กเป็นภาษา
อ่าหนูรอดไปได้หรือเปล่าอ่ะ ค่อยๆนะ นี่ค่ะ วิถีเด็กดอยนะคะ เราต้องค่อยๆฝึกเด็กตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็กอยู่ค่ะ พอเขาโตขึ้นเขาจะได้แบบสามารถไปนู่นไปนี่ได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่ช่วยดึงนะคะ อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค่อยๆนะคะ โอ๊ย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  <laughs> ลูก
อะไรไปละ
นี่ค่ะน้องต้าก็มาถึงข้างหนองแล้วนะคะ ซึ่งตากล้องสุดหล่อของเรานั่นก็คือน้องเอกนั่นเองนะคะ น้องเอกส่งเสียงมาหน่อยค่ะ <laughs> ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวน้องต้าก็จะสาธิตวิธีการหาปลาให้ดูนะคะ ซึ่งจะบอกว่าอุปกรณ์ของเรามีไม่มากค่ะ แค่ขวดน้ำสองขวดเนี่ยค่ะ ขวดเล็กแล้วก็ขวดใหญ่นะคะ เราก็สามารถที่จะหาปลาได้แล้วนะคะ ซึ่งขวดใหญ่นะคะ น้องเอกก็จะเจาะรูไว้แบบนี้นะคะ ขวดเล็กก็เจาะไว้สองที่ค่ะ นี่ค่ะ คือวิธีการนี้นะคะ น้องเอกก็ไปเอามาจากไหนนะน้องเอก
YouTube
ใช่ค่ะ ไปเอามาจาก YouTube ค่ะ แล้วเขาก็ลองมาทำดู แล้วก็ลองมาหาปลาที่ข้างหนองทะเลสาบบ้านหนองเขียวนี่เองนะคะ แล้วมันก็ได้ผลค่ะ น้องต้าก็เลยเกิดความสนใจ อยากจะมาหากับน้องเอกบ้างค่ะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาหาซะเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็คือเราก็ต้องใส่อาหารด้วยนะคะ ซึ่งอาหารนี้ไม่ใช่อาหารปลานะคะ อาหารหมูนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคือเราก็จะเอาขวดน้ำนะคะ เสียบไว้ตรงนี้ค่ะ นี่แค่นี้ค่ะ แล้วก็
ฟ้า
ใช่ฝามีไหนแล้วอะจะขุดพอเลยเหรอ เห็นไหม หายไปเลยอะเอาอันนี้ก็ได้เนาะ
ที่ซีบอล
ไม่ถูกกันเหรอ
ไอ้คำว่า
เออ ลืมบอกด้วยนะคะ ต้องเตรียมเชือกไว้อันหนึ่งด้วยค่ะ ฝาขวดหายไปเลยอะเดี๋ยวเรา โอ้ย หายไปไหนเนาะ
ที่ซีเบ
ก็ไม่ได้อีกอะเนาะ อ๋อ เอางี้สลับก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยหา โอ้ย นี่ สลับขวดก็ได้ นี่ <laughs> รองเท้าน้องหายค่ะ <laughs> โอ้ย หนูไปทำไงอะไหน
ไอ้ที่คิดว่าจะอุปย
โอ้ย หายไปเลยอะอ่ะ ฝากถือหน่อย ขอกันดิ เดี๋ยวนะ <laughs> หาไม่เจอค่ะทุกคนค่ะ มันอยู่ไหนอะให้ลองขบเหรอ
อะไรจุ
โอ้นี่ไง นี่ เออเกลแล้วเนี่ยให้เราเลยก็หนูไม่ต้องลงมาแล้วนะ น่ะนี่ค่ะ เอาไปมัดไว้จุดไหนดีคะน้องเอก
เลี่ย
ตรงไหนก็ได้เนาะอุ้ย ลึกอยู่เด้อ เออนี่ค่ะอย่างแรกนะคะเราก็ต้อง เปิดฝาก่อนค่ะ แล้วก็ นี่ใส่น้ำนิดนึง ไม่ต้องใส่น้ำเต็มนะสักครึ่งขวดก็ได้ค่ะแล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดแล้วก็มัดไว้นะคะ เพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องไปไปมาๆนะคะ แล้วก็มัดไว้ให้อยู่จุดนี้ค่ะนี่ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะจริงๆอ่ะน้องเอกเขาก็ จะ ใส่ไว้กี่วันนะเออไม่ใช่สิ จะดักไว้สักกี่ชั่วโมงนะ สองชั่วโมงนะคะแต่ว่าวันนี้คือมันก็เย็นแล้วค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็ค่อยมาดูนะคะว่าจะได้ปลาหรือเปล่าค่ะ นี่เนาะน้องเอกเนาะ
比较
เราจะทำขวดต่อไปเลยไหม เอา ใส่หมดเลยเนาะ
อืม
เทเนาะ
比较
จะปิดแบบ ใส่ดิเนาะ
<laughs> เอ้ย
นี่นะคะ ติดหอยตาตีวินเลยช่วยเซ็ตค่ะเนี่ยมั้ง เขาจะคร这个ติดหลอป้าเคใช้这个还ติดแล้วเดี๋ยวผมก็ได้คือหัว ดูดูเอนี่เล่นนะคะ <laughs> มีการร้องเพลงลอยกระทงด้วยนะคะ
ฮัน ห้าวที่ละเด้
เออเดี๋ยวเธอตกน้ำเนอะน้ำลึกอยู่เนอะ
<laughs> แต่มันนี่ละดิฮู้กิ้วกิ้ว
อุ้ย
No,
ดูนะ มัดไว้นี่เลยเนาะน้องเอกเนาะ
บอแมน
โอ้โห
เตี้ยเกิน
ตอนนี้คือฝนจะฮะ ตอนนี้คือฝนจะตกแล้วนะคะคือฟ้าร้องแล้วค่ะ ฟ้าครึ้มหนักมากเลยค่ะ นี่แค่นี้เนาะ
ไม่ใช่สัวเลย
โอ้ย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 หายไปเลยอ่ะ โอ้ย เธอ ทำไมมันมีปลาในนี่อ่ะ มันเพิ่งตกเมื่อกี้นี่เองนะเลยยังไม่ได้ไปดักเลยนะ มันไปที่ไหนต่อดีนู่นเลยเนาะ
โลนี่เลย
นู่นเลยเหรอ
เออใช่
โอ้โหลึกมากเลยนะ
จะโซ่อะโซ่อะไปเลยไปเลย
อุ้ย รองเท้าติด
ต้องมามาเลย
โย
你到那还没呢？
เธอและเธอและแกว่าลาโว ลาโว
โอเค
ปีช่อง
นับพูดเนี่ย
เรียบร้อยแล้วค่ะ หา
นับพูด
เธอเนี่ย เนี่ยเนี่ยมานี่มานี่
นับพูด
โอ้โหคือฟ้าร้องเสียงดังมาก
เออมันเป็นยางหรอก มันมันผ่าหาหรอก
คือ นี่ค่ะ เห็นแล้วเรียกนี่ค่ะคือนี่ค่ะเราเพิ่งดักยังไม่ได้สองชั่วโมงนะคะแต่ว่ามีปลาเข้ามาแล้วค่ะพี่ๆคะนี่มันจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะลองดึงให้ขึ้นมานี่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 ได้หลายตัวแล้วนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะในนี่ก็มีด้วยนะคะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราปล่อยไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยมาดูค่ะ
นี่ก็
นี่ค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้คือฟ้าร้องหนักมากเลยค่ะตอนนี้ก็คือ
นั่นนะ
<laughs> ดูน้องลีลูสิคะกินขนมอร่อยไหมคะ <laughs> มองหน้าหน่อยค่ะ ยิ้มหน่อย <laughs> น่ารักมากเลยนะคะดูสิคะพี่ๆได้ยินเสียงอ่าฟ้าร้องไหมคะดูฟ้าครึ้มหนักมากเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวสำหรับที่น้องต้าดักปลานี้ไว้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน้องต้าจะพาพี่ๆมาชมกันนะคะ ค่ะ
ลิมอร์สินะเลเลมาเพลนดิ
พี่เล็
นี่มาทีราเจ นี่กว่าเอาครบลอเนี่ย
อันไหนเหรอ อันนู้นเหรอ อ่ะ
บอกพี่กัน
ว่าจะกลับ ว่าจะกลับแล้วนะคะน้องเอกบอกว่าไอ้ขวดนั้นนะคะมันไม่ค่อยแน่นหรือเปล่าหรือว่ามันอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวจะไปดูอีกทีนึงนะคะหรือว่าเราใส่น้ำน้อยไปหน่อย
แต่ประเด็นแล้วคนคุณนี่เนี่ยรอ รอรอ ลงเลย
คิดว่าคือ ไปไปมาไป
นี่ทำไมเนี่ย
น้ำตาพับเลย
นี่เนาะ
น้องต้าพับเลยน้องต้าพับเลย
<laughs> นี่นะคะ คิดกลัวไปไปมามานี่อย่าโผล่คอเลื่อนเหรอ
ปลาไม่กะอุปลาชะด้วย
ปลาชาโดก็มีเหรอ
เออเย่
อุ้ยเธอรองเท้าติดอีกแล้ว จริงๆอ่ะ ทะเลสาบที่บ้านน้องต้านี่นะคะอุ้ยรองเท้าติดคือมันมีปลาช่อนงูเห่าด้วยค่ะพี่คะ
ปลาช่างงูเห่า
ใช่มีเธอ
ปลาชะโดเนี่ย
ปลาชาโดเหรอ
เออ
ตกลงปลาชาโดใช่ไหม
ปลาช่องงูเห่าก็มีด้วยเหรอ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้เนาะ อุ้ย <laughs> อุ๊ย คือพี่พี่ขาตอนนี้คือฟ้าร้องหนักมากแล้วค่ะแล้วก็ดูสิคะฟ้าครึ้ม ดูสิคะแบบ นี่ เดี๋ยวน้องต้าต้องขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวน้องต้าจะมาดูปลาค่ะเดี๋ยวพี่ๆเราติดตามกันในพรุ่งนี้เช้าอีกทีสวัสดียามเช้าค่ะตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วนะคะ นี่ หมอกเริ่มหายแล้วค่ะ เพราะว่าเรามาสายนิดนึงนะคะ เย็นมากเลยค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้น้องต้าวัดได้เมื่อกี้นะคะประมาณยี่สิบองศาค่ะเราสัมผัสได้ว่า ฤดูหนาวเยือนเข้ามาหาเราแล้วค่ะ นี่ เงียบสงบมากเลยค่ะ นี่ที่ดักปลาของเรา เย็นมากเลยนะคะ อันนี้ก็น้องเอกกับน้องสาวเขานะคะ นี่
เทพโกรกิเนี่ย
ตัวเล็กก็มาด้วยนะคะตาเอ๋ ตาเอ๋เบบี้ ว้าวสวยจังเลยอ่ะตาเอ๋ นึกเพิ่งเด็กไปหลายแล้ว น้องได้น่าจะสองเดือนแล้วเนาะ โอ้โห
เนี่ยลอยจะกินยาหัวเจียว
นี่ โอเคเดี๋ยวจะลงไปแล้วค่ะ นี่บิดขี้เกียจนะ <laughs> น้องเอกจะลงไหม
อืมเรามีละ
อ๋อ น้องเอกบอกว่าไม่อยากลงนะคะยังง่วงนอนอยู่
เรา
<laughs> โอเค อ่ะ
มาพอเร พอเรืออัพดับลินจอ ทื่อไหนทื่อไหนทื่อไหน
ชื่อว่าจะตื่นอ่ะ
ทื่อไหนเนี่ยอันนี้
นี่ค่ะ ได้ปลาแล้วนะคะ นี่ น้องเอก
อืม
มันมีเมื่อวันที่นั่งโขดหินด้วยไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ ดีน่าก็ตุบแล้วเนี่ยพวกนี้เราเลยดีนี่ สาวพม่ามาเก็บปลา
<laughs> นี่ ก็มีตัวใหญ่ด้วยนะ
อืมอีกขวดโลไหนนี่
อันนี้ค่ะดองหยาชากะ
เออฉันโดนหายบาเลย
เดี๋ยวเนาะ
ได้
จะได้ควายเขาอยาก
อืม
จะได้ควายเขาอยาก
ละ
อันนี้ไม่ได้อ่ะ
เจนี่บูเลย เพลย์ค่ะ
เออ เออ
เนื้อพอเลยมาพอคิดหรอพอ น้องพอไหมเลยอ่ะ
ทำไปสูงเนาะ
โอ้พวกนั้นคือเรามาเนี่ย แม่น่ะคือเขาอะ
ยังได้อยู่นะคะ คือไอ้ขวดเนี้ยมันหลุดไปเลยค่ะ เราเทใส่ในนั่นเลยเนาะ
อืมโอ้ดีเด็ดเลยที่นี่นะ
อ๋อเหรออ่ะซูวิน่าเนี่ยเด้อ
เอาเว้เอาพี่เนี่ย
โอ้ บรรยากาศดีมาก
ที่แท่นคอไม่ได้ดีเขา
อืม มันหายแล้วน้องเอก
ฮะ
มันหายไปแล้วนะ
อีแท่นอีแท่นคอ
มันหายไปแล้วอ่ะ เอาไงดี
อีแท่นวิดีโอหรอ
อย่าอย่าดิไปท่านอก ดูปลาเล็กๆพวกนี้ค่ะขึ้นมาเต็มเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เล็กเกินไปนะคะ เราดักไม่ได้ค่ะ
อืม
นี่ โอ๊ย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  ไม่ดีอ่ะ
อืม
โอ๊ย นี่นะคะ มันเทยพูดถึงเนาะ
อืม
ถ้าเทยก็เขียว
เทชินะ แต่ประเทศตะโกอยู่เลย
อ่ะ วันนี้รู้สึกว่าได้ไม่เยอะเนาะน้องเอกใช่ไหม วันก่อนๆน่ะน้องเอกหาได้เยอะเนาะด้วยความที่เมื่อวานเราลงไปลงมาหรือเปล่า ไปไปมามาบ่อยอะเนาะคณะจะไม่กล้ามากินอะ
ที่แล้วเหรอ
นี่
เสียเสีย
เดี๋ยวดิ ให้ตาปุ้ยให้ นี่ตัวนี้ปลาอะไรอะ
ไอ้บ้า น่ากลัวเลยเนี่ย
ใช่ไหม อีนี่
อืม
โอ้ย ฮะ ว่ากินอะไรนะ อ๋อ <coughs> ตัวนี้นี่เอาออกยากมากเลยนะคะ
ที่เราทีนี่
อะไร ไหนนะ
นี่
อ๋อ
อยู่ผู้เฉย
ไหนนะ ไม่เห็นอ่ะอ๋อ เบาๆก็ <laughs>
อืม
ได้แล้วเหรอ
อืม
เฮ้ยต้องแบบต้องใช้แรงขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ปลาไม่เละซะก่อนเหรอ
พี่ช่องพี่ช่อง
<laughs> น้องเอกสุดหล่อของเรานะคะนี่ค่ะพี่ๆค่ะปลาของเราก็ คิดว่าได้เยอะไหมน้องเอก
No
พอกินมื้อหนึ่งเนาะ
เออ ใช่
นี่ น้องเอกจะไปประกอบอาหารยังไงดี
กะแก้
<laughs> นี่ค่ะก็วิถีเด็กดอยนะคะก็หากินแบบง่ายๆแล้วก็กินง่ายๆค่ะ มันจะเกี่ยวกับใครอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องต้าจะขอตัว กลับบ้านก่อนนะคะพี่ๆค่ะพี่คะภารกิจของเราในเช้านี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการหาปลาด้วยการใช้ขวดน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะน้องเอกเนาะ ขอบคุณน้องเอกมากๆเลยนะคะ ที่ สอนแล้วก็แนะนำวิธีการในการหาปลานะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะน้องต้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้องต้าด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ ก็ ค่ะขอลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ